สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกร ผู้มีความมุ่งมั่น อดทน และมีเป้าหมายชัดเจนนางเดือนมิถุนายนนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เห็นผลลัพธ์จากความพยายามที่ผ่านมา พร้อมจะก้าวสู่ความสำเร็จใหม่หรือเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ไหมคะ มาดูกันเลยค่ะ พลังจักรวาลส่งผลให้ ดาวเสาร์ ดาวประจำตัวของมังกร ยังคงเสริมวินัยและความรับผิดชอบสูง ดาวพฤหัสบดีเคลื่อนผ่านเรือนการเงิน ช่วยเปิดโอกาสทางรายได้และการลงทุนนาง ดาวอาทิตย์ส่งพลังความมั่นใจและความโดดเด่นในที่ทำงานนาง ดาวศุกร์เสริมเสน่ห์ในเรื่องความรักและความสัมพันธ์ การงาน ผลงานและความก้าวหน้า เดือนนี้เป็นช่วงที่คุณจะได้รับการยอมรับในผลงานและความสามารถถนน มีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับงานที่ท้าทายเพิ่มขึ้นนาง เหมาะกับการวางแผนระยะยาว และการจัดการทีมอย่างมีประสิทธิภาพ คนทำงานประจำ คุณจะได้แสดงความสามารถและได้รับคำชมจากหัวหน้า ระวังการทำงานหนักเกินไป อาจทำให้เกิดความเครียดสะสมมหาวิทยาลัย แนะนำแบ่งเวลาพักผ่อนและดูแลสุขภาพ ธุรกิจส่วนตัว หรือฟรีแลนซ์เหมาะกับการขยายตลาด และสร้างแบรนด์ให้แข็งแกร่ง การเจรจาธุรกิจจะประสบความสำเร็จ หากคุณมีแผนงานที่ชัดเจนหนัง ควรตรวจสอบรายละเอียดสัญญาและข้อตกลงให้รอบคอบบาท หางาน หรือเปลี่ยนงานนาง มีโอกาสได้งานใหม่ หรือได้รับข่าวดีจากการสมัครงานนาง ควรเตรียมตัวให้พร้อม และแสดงความมั่นใจในการสัมภาษณ์ เหมาะกับงานที่ต้องใช้ความเป็นผู้นำและความรับผิดชอบสูง การเงินนาง รายได้มั่นคงและมีโอกาสเพิ่มขึ้นจากการลงทุนหรือรายได้เสรีมหาวิทยาลัย ควรวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบ และหลีกเลี่ยงการลงทุนเสี่ยงสูง เหมาะกับการออมและวางแผนการเงินระยะยาววิทยุ ความรักของคนโสด มีโอกาสพบรักจากการทำงานหรือกิจกรรมที่คุณสนใจจังหวัด ความสัมพันธ์จะค่อยๆเติบโตอย่างมั่นคงและจริงใจจังหวัด อย่ากดดันตัวเอง ค่อยๆเปิดใจและเรียนรู้กันไป คนมีคู่ ความสัมพันธ์มีความมั่นคงและแน่นแฟ้นขึ้นนาง เหมาะกับการวางแผนอนาคตร่วมกัน เช่น แต่งงาน หรือมีลูกคำกริยา ระวังความเครียดที่อาจส่งผลต่อความสัมพันธ์ ต้องสื่อสารกันอย่างเปิดใหญ่จังหวัด สุขภาพ ควรดูแลเรื่องกระดูกและข้อ เนื่องจากอาจมีอาการเจ็บปวดจากความเครียด แนะนำให้ออกกำลังกายแบบยืดเหยียด และพักผ่อนให้เพียงอาจารย์ ระวังอาการเครียดสะสมและปวดหัววิทยุ โชคลาภ มีโอกาสได้รับโชคลาภจากการลงทุนและการเสี่ยงโชคแบบมีสติ เลขนำโชค 4 70 28 สีมงคล สีดำ น้ำตาลเข้ม และทอง วันโชคดี วันเสาร์ และวันจันทร์ ไพ่ทาโรต์ประจำเดือนนาง The Emperor ความมั่นคงและความเป็นผู้นำ Ace of Pentacles โอกาสทางการเงินและงานใหม่ Four of Swords การพักผ่อนและการฟื้นฟูพลังงานนาง เคล็ดลับเสริมดวงราศีมังกรราชการ ทำบุญกับเด็กกำพร้า หรือสถานสงเคราะห์เด็กคำกริยา พกเครื่องประดับสีทอง หรือหินไทเกอร์อาย เพื่อเสริมพลังและโชคลาภ ฝึกสมาธิและแบ่งเวลาสำหรับการพักผ่อนอย่างจริงจัง สรุปภาพรวมราศีมังกร มิถุนายน 2568 เดือนนี้ชาวมังกรจะได้เห็นผลลัพธ์จากความมุ่งมั่นและความอดทนาง โอกาสและความสำเร็จใกล้เข้ามา ขอให้คุณรักษาความสมดุลในทุกด้านของชีวิตตำบล และอย่าลืมหาเวลาพักผ่อนเพื่อเติมพลังนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามดูดวงราศีมังกรประจำเดือนนี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อรับชมดวงดีๆในเดือนต่อไปนะคะ ขอให้ทุกวันของคุณเต็มไปด้วยความสำเร็จและความสุขค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ